คนดังน่าติดตาม วันนี้พามารู้จักกับยูทูบเบอร์คนดังนะคะยูทูบเบอร์สายวรรณคดีค่ะ วัยรุ่นคนไหนที่ไม่รู้จัก Point of View นะคะ คงเชยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยูทูบเบอร์สายประวัติศาสตร์วรรณคดีที่ฮอตและประหลอดแตกที่สุดณตอนนี้นะคะ ต้องมีช่องนี้ใน list เลยค่ะ ปัจจุบันนะคะผู้ติดตามของ Point of View ของเขาเนี่ยนะคะอยู่ที่ 2.6 ล้านผู้ติดตาม เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ ขณะที่วิวเนี่ยยังเป็นนิสิตชั้นปี 3 สาขาภาษาและวรรณคดีไทย คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ขณะที่เพื่อนๆเนี่ยหน้าดำคร่ำเครียดเกี่ยวกับการสอบและการทำเกรดวิวก็ตั้งใจเรียนเช่นกันนะคะ แต่วิวกล้าจะทำในสิ่งที่แหวกๆในขณะเพื่อนวัยเดียวกันเนี่ยฝันแต่ยังไม่กล้าลงมือทำค่ะ โดยการเป็นยูทูบเบอร์วิวเนี่ยยอมอดหลับอดนอนนะคะ นอนดึกก็ยอมนะ เพื่อตัดต่อคลิปเอง และรวบรวมสาระความรู้นะคะ ที่ได้จากการเรียนรู้ด้วยและนอกเหนือจากการเรียนรู้ด้วยนะคะ แบ่งเวลามาทำคลิปลง YouTube ค่ะ โดยช่องของวิวนะคะ จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะ ความรู้ความน่าสนใจเกี่ยวกับนอกโลก หรือย้อนกลับไปในยุคต่างๆนะคะ ซึ่งการเล่าเรื่องของเขานะคะ บอกเลยว่าสนุกมากทำให้ทั้งเด็กๆ หรือทุกเพศทุกวัยเนี่ยฟังแล้วเข้าใจในประวัติศาสตร์ หรือวรรณคดีต่างๆ นั้นๆนะคะ วิวนะคะเคยให้สัมภาษณ์กับ The Standard ว่าวิวเนี่ยเป็นคนคันปากอยากเล่าตลอดเวลาไม่ว่าจะดูหนัง หรือจะอ่านหนังสือมาก็ทำให้เขาอยากเล่าให้คนอื่นฟัง ได้รับรู้ได้ถ่ายทอดนะคะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้เขามาทำ YouTube ในการเล่าเรื่อง แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้เนี่ยคือวิวเนี่ยเป็นคนชอบติวรรณคดีด้วยนะคะ ก็จะมาติให้เพื่อนๆฟัง และทำให้รู้เทคนิคง่ายๆ ในการทำคลิปออกมาเป็นคอนเทนต์สไตล์ของวิวนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะวิวเนี่ยเป็นนักเล่าเรื่อง แต่วิวก็ไม่เคยทิ้งชีวิต วิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ที่เขารักและถนัด เพราะวิวเชื่อว่าคำตอบทุกอย่างบนโลกเนี่ยต้องอาศัยความรู้ทั้งวิทย์และศาสตร์ของศิลป์เกื้อหนุนกันค่ะ และข้อมูลวันนี้หวังว่าทุกคนจะรู้จักกับเธอคนนี้มากขึ้นนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามรับชมคลิปสนุกๆจากช่อง Point of View ที่ได้ทั้งสาระได้ทั้งความรู้ และเต็มไปด้วยความสนุกตลอดการเล่าเรื่องของเขาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ PRvariety ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเว็บไซต์ 2id.net ด้วยค่ะ